ครับผม มื้อนี้พามาอยู่กับซีรีส์แดงครับ นี่เสี่ยแอน เสี่ยแอน ซีรีส์แดงในตำนานปะนะ เอา เฮาสิไปพาไปเบิ่งวิธีการขึ้นขี้เลื่อย โอ้ นี่รถเขาเจ้า บ่แม่นรถเฮา เบิ่งเสี่ยแอนเขาแล่นงานหยังเนาะ หลักๆ เพิ่นสิแล่นงานขี้เลื่อยเนาะ เอา วิธีการขึ้นขี้เลื่อยเขาก็ใช้รถตักเนาะ โรงงานก็อยู่ในป่าในหลืบพุ้นละ <laughs> โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดยะลาปะนะวะ ซีรีส์แดงก็เคยเป็นข่าวโด่งดังในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนาะ แถวๆ ยะลาแหละ เอา คร่าวๆ มาตั้งแต่บ่ายโมงครับ มาได้ขึ้นของก็ 5 โมงกว่านะ การขึ้นขี้เลื่อยนี่มันก็บ่แม่นตักอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องมีคนเหยียบคนหยังอีกเนาะ ก็สิมีการจ้างคนงานเหยียบอีก ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ สำหรับงานขี้เลื่อยเนาะ ฝนตกรินจักหน่อยนี่ โอ้ย ขี้ฝุ่นเกาะผ้าใบนี่บ่ต้องเว้าถึงเลย กับงานขี้เลื่อยนี่ บรรยากาศฝนตกๆ เกาะดำซั่น เอา คนเหยียบทำการขึ้นไปแล้ว สายบรรทุกขี้เลื่อยก็รู้กันดีเนาะ พุ้นน่ะ ไงง่องเลย คนเหยียบก็เฮ็ดว่าพ่วงละ 200 พ่วงละ 200 ในหัวใจเอง <laughs> เหยียบเข้ามุมมันเนาะ ก็ประมาณนี้ล่ะ ยัดเต็มที่ไปเลย ขี้เลื่อยบ่หนัก ได้เที่ยวนี้น้ำหนักอยู่ 24 25 ตันนี่แหละนะ ลากผ้าให้พร้อมเด้บ่เนาะ สบายเพิ่นขนาด <laughs> เสียเงินแล้วก็เอามันเต็มที่อะเนาะ เอาลากหัวแล้วขึ้นทาง โยนผ้า ถ้าผูกอย่างเดียว จังหวะนี้ขึ้นทางแล้ว บึ้ม การขึ้นขี้เลื่อยยัดก็สิประมาณนี้แหละ ตักหล่นออกมาประมาณนี้แหละ จัดบึ้มเข้าไป เฮ้ย ไงง่องเลย เอา สายบรรทุกขี้เลื่อยรู้กันดี นี่ละ หน้าที่ของคนเหยียบ จัดไป กดซอยแน่เนาะ รถตักเนาะ แบกเต็มที่ไปเลย 25 ตันพะนะ <laughs> เอา ใส่เข้าไปอีก บึ้ม โกยลงจากเมื่อกี้พอพอดีพุ้นนะ คนแบก เอ้ย คนเหยียบนี่ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีอยู่ แต่ว่าขี้เลื่อยมันอยากเบาแน่เนาะ เอา โกย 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 เนี่ย การขึ้นขี้เลื่อยก็มีแบบทั้งแบบถังไซโลกับแบบรถตักเนาะ เอา พวกนี้น่าจะพอแล้ว โอ้ เหี่ยถิ่มหลายคักปานหยังพอนะ <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณครับ